สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Powmr ครับ รุ่นนี้ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ Model name P O W ขีด H V M สิบเอ็ด K ขีดสี่สิบแปด V ครับ เลข Serial Number หก ตัวท้าย หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสองหก ครับ เครื่องนี้ เป็นของคุณกฤษณะจังหวัดเชียงรายนะครับ มาด้วยอาการภาค ดี ซี to ดี ซี ดี ซี to เอ ซี ช็อตนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่เบอร์ใหญ่เข้าไปแล้วนะครับ เบอร์เดิมก็จะเป็น สี่หกแปดแปด นะครับ ที่ใช้ในภาค ดี ซี to เอ ซี แล้วก็ สี่ห้าหกแปด ใช้ในภาค ดี ซี to ดี ซี นะครับ ภาค ดี ซี to ดี ซี เราเปลี่ยนเป็นทั้งหมดนะครับสำหรับ MOSFET มันจะเป็น MOSFET ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ครับ MOSFET ตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูครับ MOSFET จะเป็นแบบนี้ครับ ไอ จี บี ที ก็จะตัวเท่านี้เลยนะครับสำหรับรุ่น สิบเอ็ด เค หลายคนถามเข้ามาว่าเครื่องในเหมือน สิบเอ็ด เค ของ Max Sky ไหมนะครับ ดูภายในแล้วนะครับ วงจรเดียวกัน บอร์ดเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างครับ แตกต่างกันตรงที่อะไรครับ เกรดอะไรด้วยครับ ก็ตามราคาด้วยเช่นกันนะครับ ของ Max Sky เขาจะอัปเกรดเรื่องอะไร อย่างเช่นตัว C อะไรต่างๆ ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ เพื่อกรองสัญญาณกรองความถี่ให้ดีขึ้นนะครับ มาดูจุดต่อในด้านแบตเตอรี่นะครับ ข้างในก็จะคุ้นตากันดีครับ ซึ่งขั้วแบตนะครับจะมีสองชั้นแบบนี้นะครับ ดูมีน็อตด้านล่างกับน็อตด้านบนครับ ตอนนี้ผมต่อด้านบน แล้วก็จุดต่อ เอ ซี in นะครับ จะมีสายดินก่อนครับ มี เอ ซี in เอ ซี out ครับ สายดินก็คือตัวถังนี่แหละครับ กับน็อตตรงนี้นะครับ จุดเดียวกันครับ แล้วก็มีพอร์ตต่อ Wi-Fi ครับ อาร์ เอส สี่แปดห้า อาร์ เอส สองสามสอง ครับ จุดต่อแผงโซล่าเซลล์อยู่ข้างในแบบนี้ครับ ซึ่งของ Max Sky ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับ แต่ Max Sky ตอนนี้นะครับ ได้เปลี่ยนแล้วก็พัฒนาใหม่ครับ โดยมี Wi-Fi ในตัวให้เรียบร้อยนะครับ แถมไปเลยไม่ต้องซื้อแยกครับ ทางรุ่น สิบเอ็ด เค หน้าจอขาวดำ แล้วก็รุ่น สิบเอ็ด เค หน้าจอสีนะครับ มาพูดถึง Powmr รุ่นนี้นะครับ ก็เหมือนกับ สิบเอ็ด เค ของ Max Sky ครับ หน้าจอเล็กแบบนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอขาวดำ เครื่องนี้ดูแล้วนะครับ เวลาเสียมันจะลามไปทั้งหมดเลยนะครับ ผมได้เปลี่ยนอะไรของผมเข้าไปนะครับ ก็ภาค ดี ซี to เอ ซี ที่จริงมันก็จะมี ไอ จี บี ที อยู่แค่สี่ตัวนะครับ แต่นี่เขาใช้แปดตัว สองตัวขนานกันนะครับ ใช้เป็นคู่ครับ ก็เป็นเบอร์ใหญ่เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูทีละอย่างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไฟจาก switching นะครับ ทดสอบให้ดูแทนนะครับ ก็เสียบกันง่ายๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะใช้งานจริงๆก็ต้องต่อเป็นปลั๊ก เอ็ม ซี โฟร์ ให้ดีๆแน่นหนานะครับ นี่ผมใช้สายจาก switching เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ เอาละปิดฝาให้ดูเรียบร้อยครับ มาเริ่มต้นเริ่มต้นการทดสอบใช้งานครับ โดยการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยเป็นอันดับแรกครับ เมื่อจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วดูว่า บี เอ็ม เอส ตัดหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้มีการกระชากแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ บี เอ็ม เอส ผมไม่ตัดครับ ผมเปลี่ยน บี เอ็ม เอส ของผมตัวใหญ่แล้วนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบทับสามร้อย ครับ เป็น สองร้อย นะครับ ทับสามร้อยห้าสิบ ครับ จากเมื่อก่อนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้เปลี่ยนขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละเครื่องเอามาทดสอบครับ ใช้กระแสเยอะมากครับ ตอนนี้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องได้แล้วนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์ power ครับ รุ่นพวกนี้นะครับ เวลาเปิดสวิตช์ power ปุ๊บนะครับ มันจ่ายไฟออกมาทันทีนะครับ ถ้าใครตั้งค่าไม่เป็นก็อาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้ หรือเวลาที่ใช้ร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์ เอ ซี in เปิดเครื่องเครื่องปุ๊บนะครับ แล้ว บี เอ็ม เอส ของแบตเตอรี่ตัดนะครับ ในขณะที่มีโหลดอยู่ เครื่องก็อาจจะพังได้ง่ายนะครับ แต่ของ MaxSky นะครับ เขาจะแก้ไขในจุดนี้ด้วยนะครับ ก็คือไปเขียนโปรแกรมใหม่ แล้วก็หน่วงเวลาด้วยนะครับ มาดูที่หน้าจอกันนะครับ ผมใช้สโคปตัวน้อยนะครับ ในการตรวจวัดคลื่นความถี่นะครับ ด้าน เอ ซี output ครับ มีความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ คลื่นเพียวไซสวยงามเลยครับ ดูที่หน้าจอครับ จะมีแบตเตอรี่เข้าเครื่องครับ แล้วก็ชี้ไปยังโหลดครับ เป็นรูปเครื่องซักผ้านี่ครับ โหลดไฟออกมาที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ไม่มีไฟ เอ ซี in เข้าร่วม และยังไม่มีไฟจากแผงนะครับ กดดูหน้านี้ครับ โหลดเป็นศูนย์ครับ เดี๋ยวผมทดสอบโหลดสักนิดหน่อยละกัน ผมเปิดโหลดแล้วนะครับ พัดลมเร่งครับ แต่หน้าจอยังไม่แสดง อ๋อ เพราะว่าหน้านี้นะครับเป็นการแสดงวัตต์ที่มาจาก Input นะครับ บางคนใช้งานแบบผสมไฟอยู่ก็จะดูหน้านี้แล้วก็จะสบายใจครับ แสดงที่หน้านี้ครับจะสังเกตเห็นว่าแรงดันแบตเตอรี่ลดลงนะครับ เหลือ ห้าสิบห้าจุดสี่ โหลดที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ สามสิบเจ็ด แอมป์ครับ ดูค่าต่างๆแล้วนะครับ จะแสดงวัตต์ที่ใช้งานนะครับ อยู่ตรงนี้ฝั่งซ้ายนะครับ แสดงเป็น หนึ่งจุดเก้า กิโลวัตต์ครับ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ วัตต์ ฝั่งขวานะครับ แสดงเป็น เค วี เอ ครับ ก็จะเท่าๆกันเลยนะครับ ผมกดหน้าแรกก่อนนะครับ หน้าแรกปุ๊บ หน้าแรกจะแสดง Input ครับ แอล หนึ่ง ว่ามีกี่โวลต์ก็คือ เอ ซี in ครับ เดี๋ยวผมลองจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องครับ จ่ายเข้ามาแล้วนะครับ มีรูปเสาไฟฟ้ากระพริบแบบนี้ หน้าที่สองครับ แสดงเป็นความถี่ทั้ง in และ out หน้าที่สาม แสดงเป็นวัตต์ที่ใช้งานครับ โหลดที่ใช้งานครับ หน้าที่สี่ครับ เป็นโหลดด้าน เอ ซี in ครับ ว่าใช้ไหมครับ บางคนจะใช้งานแบบผสมไฟนะครับ ก็จะดูได้ที่หน้านี้ครับ หน้านี้ครับ แสดงเป็นแรงดันของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบห้าจุดสาม โหลดที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ หน้านี้แสดง Input ของแบตเตอรี่ครับ ใช้ที่กี่วัตต์กี่แอมป์ครับ ตอนนี้ นี่น่าจะเป็นการชาร์จนะครับ การชาร์จลงแบตเตอรี่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่เป็น Input ครับ ทั้ง พี วี หนึ่ง และ พี วี สอง ครับ มาเท่าไหร่ นี่ก็เหมือนกันนะครับ Input ถ้าเรายังไม่ได้จ่ายไฟทั้งหมดนะครับ ดูแล้วมันจะงงครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปตั้งค่ากระแสชาร์จก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เราใช้ switching แทนแผงโซลาร์เซลล์ครับ ผมจะเลือกกระแสชาร์จให้นิดหน่อยละกันนะครับ เพื่อไม่ให้ switching ของผมนะครับทำงานหนัก เมนู เอฟ สองศูนย์สาม ครับ เป็นการตั้งค่าแบตนะเลือกแรงดันชาร์จที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด กับแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ของผมนะครับ ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตก็จะตั้งไว้ที่ ห้าสิบหกจุดห้า นะครับ ลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์ให้ตั้งที่ ห้าสิบหกจุด ห้า เมนู เอฟ สองศูนย์สี่ ครับก็คือโวลต์ลอยนะครับ ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์ก็จะจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า ครับ ของผมใช้ เอ็น เอ็ม ซี ครับ สองร้อยห้าสิบ แอมป์ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับ หน้านี้ครับ เขาบอกว่า บายพาสการไฟฟ้านะครับ ก็คือ ตัดไปใช้การไฟฟ้าเมื่อแรงดันแบตเตอรี่ถึงเท่าไหร่นะครับ ถ้าใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์นะครับ ส่วนมากก็จะตั้งไว้ที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า โวลต์เลยครับ ต้องดูกระแสแบตเตอรี่ของตัวเองด้วยครับว่ามีเยอะไหมครับ เมนูนี้นะครับ ก็คือกลับมาใช้แบตเตอรี่ที่กี่โวลต์นะครับ เมื่อกี้เราตัดที่ สี่สิบเก้า เอ่อ ตัดที่ สี่สิบแปด ครับ คือถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ให้ตัดไฟจากการไฟฟ้าจ่ายให้โหลด แล้วก็ช่วงเช้ามานะครับ ถ้ามีไฟจากแผงเข้าเครื่องแรงดันแบตเตอรี่ถึงเท่าไหร่นะครับ ก็คือค่านี้ครับ ผมจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบสอง ครับ ถ้าแรงดันแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาถึง ห้าสิบสอง ก็ให้ตัดตัดไฟจากการไฟฟ้าออกครับ ให้กลับมาใช้แบตเตอรี่เหมือนเดิมครับ หน้านี้ครับ แสดงเป็นค่าต่ำตัดครับ ต่ำตัด shutdown นะครับ ก็คือแบตหมดเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าให้ต่ำมากนะครับ ต้องดู บี เอ็ม เอส ตัวเองด้วยนะครับ ว่าตั้งต่ำตัดสูงต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ นี่เขาตั้งไว้ที่ สี่สิบสี่ ถ้าเป็นผมก็จะตั้งไว้ที่ สี่สิบหก ครับ แต่ตอนนี้ทดสอบดูก่อนนะครับ อันนี้เลยเป็นกระแสชาร์จครับ <coughs> ผมใช้ switching ในการทดสอบครับ ผมจะลดลงไปเหลือสัก ยี่สิบ ละกันนะครับ ตอนนี้โหลดยังใช้อยู่นะครับ โหลดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ในขณะที่ผมตั้งค่าไว้ด้วยนะครับ ดึงโหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เลยครับ ปิดโหลดก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อโหลดเป็นศูนย์ฝั่งนี้ก็ยังเป็นค่า วี เอ อยู่นะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ เป็นปกติ ผมกดหน้าแรกก่อนครับ พัดลมเบาลงครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าด้าน พี วี หนึ่ง ครับ มาดูว่าจะแสดงหน้าไหน นี่หน้าที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก แสดงหน้านี้ครับ พี วี หนึ่ง ชาร์จไว้ที่ ยี่สิบ แอมป์ครับ limit เท่าไหร่ ชาร์จเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมลองไป limit การชาร์จอีกนะครับ เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ ยี่สิบ ครับ อันนี้ทดสอบให้ดูนะครับ ถ้าใช้งานจริงๆก็ต้องตั้งค่าให้เหมาะสม กับแบตเตอรี่ที่เราใช้นะครับ นะผมจะตั้งไว้ที่ สิบ แอมป์ครับ จริงๆแบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์ตั้งได้ที่ สี่สิบ แอมป์นะครับ เอาละ มาดูใหม่ครับ เรา limit การชาร์จนะครับไว้ที่ สิบ แอมป์ โอ้ไม่รู้ว่า เรากดบันทึกไว้หรือเปล่านะครับ เข้าไปดูใหม่นะครับ ลืมดูเลย ไม่ได้บันทึกนะครับ เอาใหม่ครับ นี่เป็นกระแสในด้าน เอ ซี ครับ ปั๊บ ปั๊บ เข้าไปดูใหม่ครับ นี่ เราตั้งกระแสชาร์จไว้เท่าไหร่นะครับ มันก็จะชาร์จเท่านั้นครับ ถ้าตั้งชาร์จที่ สิบ แอมป์ก็จะใช้ไฟจากแผงที่ ห้าร้อยแปดสิบแปด วัตต์ครับ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ให้ตั้งชาร์จที่ สามสิบ แอมป์ ใครใช้แบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์ให้ตั้งที่ สี่สิบ ใครใช้แบตเตอรี่ สามร้อย แอมป์ให้ตั้งที่ สาม ห้าสิบ แอมป์นะครับ ก็ลองไล่ไปทีละสิบละสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้ายไฟจากแผงนะครับ ไปที่ พี วี สอง ดูครับ เดี๋ยวดูว่าแสดงหน้าไหน แสดง พี วี หนึ่ง นี้ พี วี หนึ่ง และสอง รวมกัน เอาไปค่ารวมเลยนะครับ น่าจะไม่มีแยก อ๋อนี่ไง มาละครับ มันมีหลายหน้านะครับ ผมก็จำไม่ได้ ต้องกดดูครับ เดี๋ยวผมย้าย แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาหน้า พี วี สอง นะครับ ย้ายเข้ามา ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี ครับ เรา limit การชาร์จไว้ที่ สิบ แอมป์ มันก็ต้องชาร์จที่ สิบ แอมป์ครับ กำลังบูตขึ้นมาแล้วครับ ผมปิดไฟจากแผงนะครับ ก็ลองไปใช้กันเอานะครับ พี วี หนึ่ง พี วี สอง จะทำงานหารสองเมื่อแผงเท่ากันนะครับ ถ้าแผง พี วี หนึ่ง และ พี วี สอง ครับ ใช้ชุดเดียวกันแผงเท่ากันนะครับ มันจะหารสองทันที แต่ถ้าใช้แผงที่ต่างกันถามว่าได้ไหมได้ครับ มันเหมือนเป็น charger สองตัวแยกกันอิสระครับ เวลาแผงไม่เหมือนกันมันก็จะหารกันเองนะครับ ว่าจะดึงอันนั้นเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่นะครับ ผมปิดไฟในด้าน เอ ซี นะครับ มาทดสอบโหลดกัน คลิปนี้ผ่านไป สิบหก นาทีแล้ว ยังไม่ได้อะไรเลยครับ เครื่องนี้ผมจะทดสอบโหลดให้พอรู้นะครับ ว่าเครื่องมันทำงานได้ก็พอนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องนี้ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ แล้วจะทดสอบให้จน overload เลยคงเป็นไปไม่ได้ครับ ผมเพิ่มโหลดเข้าไป ค่าต่างๆนะครับ ถ้าดู ผ่านแอปพลิเคชันมือถือนะครับ จะดูง่ายมาก ปรากฏที่หน้าจอผมยังมึนเลยนะครับ มันแสดงค่าต่างๆเยอะมาก เอาละ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ผมเพิ่มเข้าไป เป็น สามพันเก้าร้อย ครับ ผมเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น หกพัน พัดลมเร่งแล้วนะครับ ดูนะครับ โหลด หกพัน โหลดที่ หกพัน หกจุดศูนย์ กิโลวัตต์ครับ หกจุดศูนย์ เค วี เอ โหลดที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสิบเก้า แอมป์แล้วครับ ไฟแผงค้างนะครับในเครื่อง นิดหน่อย เดี๋ยวทดสอบโหลดที่ หกพัน สักนิดหน่อยละกันครับ ใครที่จะใช้โหลดเยอะๆกับเครื่องใหญ่ๆแบบนี้ครับ แนะนำให้ใช้สายเส้นใหญ่ๆเลยครับ สำคัญมากสายแบตเตอรี่ บางคนไม่รู้เลยว่าสายแบตเตอรี่ต้องเส้นใหญ่เท่าไหนนะครับ เครื่อง สิบเอ็ด เค นะครับ อยากจะให้มันอยู่กับเรานานๆ หาสายเบอร์ ห้าสิบ เลยครับ ต้องเป็นสายทองแดงแท้ด้วย และ สายเชื่อมนะครับ อย่าเอามาใช้นะครับ ถ้าเจอสายเชื่อมดีๆ ทองแดงแท้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเจอสายเชื่อมแบบนี้ครับ เส้นใหญ่นะครับ เบอร์ ห้าสิบ สแควร์มิล ดูด้านข้างก็เป็นทองแดงครับ แต่ดูตรงกลาง เป็นอลูมิเนียมครับ เบามากใช้ไม่ได้นะครับ เส้นใหญ่ก็จริง อันนี้ใช้ไม่ได้ครับ ต้องหาเป็นสายแบตเตอรี่ที่ใช้กับ รถยนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นสาย ที่ใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์ก็ได้ เส้นใหญ่ๆนะครับ เบอร์ ห้าสิบ เลย ถ้าเป็นสาย ซิลิโคนนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ สอง เอ ดับเบิลยู จี ไม่งั้นก็ ศูนย์ เอ ดับเบิลยู จี เลยครับ เส้นใหญ่ๆยิ่งดีนะครับ ยิ่งแพงยิ่งดี มันช่วย save เครื่องเราด้วยครับ บางคนเห็นราคาสายแบตโอ้ยแพงไม่เอาครับ พอไม่เอา เครื่องมีปัญหาขึ้นมาครับ ก็จะมาโทษเครื่องว่าเครื่องไม่ดี สายแบตสำคัญมากครับ แล้วก็ บี เอ็ม เอส ด้วย ถ้า บี เอ็ม เอส ของใครตัดที่ ร้อย แอมป์แล้วมาทดสอบโหลด หกพัน แบบผมแบบนี้ บี เอ็ม เอส ตัดเครื่องพังได้นะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่ามันกินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์เลย นะครับ ตอนนี้ บี เอ็ม เอส ผมสามารถจ่ายได้ที่ สองร้อย แอมป์ครับ แล้วก็ทดสอบให้ดูเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาละก็ไปทดสอบใช้งานกันต่อครับ สายแบตเตอรี่เส้นใหญ่ๆ บี เอ็ม เอส ดีๆ ครับ เครื่องจะไม่มีปัญหาแน่นอน ใช้แผงให้เหมาะสมนะครับ ถ้าแผง ห้าร้อยห้าสิบ ก็เริ่มต้นที่ ห้า แผงไม่เกิน เก้า แผง ถ้าแผง หกร้อย ครับ ก็เริ่มต้นที่ ห้า แผงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่เกิน แปด แผง ผมทดสอบโหลดเท่านี้กับสายทองแดงแท้เบอร์ ยี่สิบห้า ครับ สายยังร้อนเลยครับ เอาละทดสอบให้ดูเท่านี้ละกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ